ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับช่วยกดติดตามและก็กดสั่นกระดิ่งนะครับด้านล่างนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับ ช่องกัญจน์ และกันต์เหมือนเดิมนะครับหลังจากที่ ห่างหายกันไปนานพอสมควรนะครับเกือบเดือนนะครับ ไม่ใช่เกือบเดือนนะครับเดือนกว่าๆนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับความสวยงามของเหรียญหลวงพ่อรวยเหมือนเดิมนะครับ อีกเช่นเคยวันนี้มีมาฝาก2เหรียญนะครับเป็นปีลึกนะครับ เหรียญแรกนะครับเป็นเหรียญหยดน้ำนะครับเหรียญนี้นะครับเหรียญหยดน้ำนะครับ อันนี้ดูแบบไม่ส่องกล้องก่อนนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นรุ่นแจกทานนะครับ ปี 2539 นะครับ นี่ ปีลึกนะครับ คุณค่าแก่การเก็บ ส่วนเหรียญนี้นะครับก็ถือว่าลึกพอสมควรนะครับ ก็ถือว่าลึกพอสมควรแท้และก็ทันหลวงพ่อนะครับ เขาเรียกว่าเป็นเหรียญอายุมั่นขวัญยืนนะครับ เหรียญนี้ปีสร้างปี 2555 นะครับ ต่อโค้ดรวยนะครับ ส่วนนัมเบอร์หมายเลข 82 นะครับ สวยงาม คราวนี้เรามาส่องกล้องนะครับเรามาส่องกล้องทีละเหรียญนะครับ เริ่มจากเหรียญหยดน้ำก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะครับ เหรียญแท้จะคมนะครับไม่ว่าจุดไหนนะครับ ทุกจุดจะต้องคมชัดนะครับ มือนะครับนิ้วมือนะครับจะเห็นเป็นจุดนะครับ โค้ดนะครับต่อโค้ดรวยนะครับ เป็นร่องนะครับ ร่องโค้ดชัดนะครับ ส่วนด้านหลัง เป็นยัน signature ของหลวงพ่อนะครับก็คือ ยันพุทธซ้อนนะครับนะโมพุทธายะนะครับ สวยงามนะครับเป็นเหรียญรุ่นแจกทานนะครับ นี่นะครับตัวหนังสือจะเป็นแท่งอย่างนี้เลยนะครับ สวยๆอย่างนี้นะครับ ออกวัดตะโกนะครับ ปี 39สวยงามครับ ต่อไปนะครับ อายุมั่นขวัญยืนนะครับ ดูด้านหน้าก่อนนะครับ นี่ครับความละเอียดของเหรียญนะครับ เห็นลูกในตาเลยนะครับ เห็นลูกในตาของหลวงพ่อเลยนะครับ เส้นผมต่างๆนะครับ คือแกะบล็อกออกมาได้สวยงามมากนะครับ นิ้วมือนะครับแทบจะเป็น signature ของหลวงพ่อ เช่นกันนะครับ แทบทุกเหรียญนะครับแทบจะเห็นนิ้วเล็บมือเลยนะครับ ของหลวงพ่อนะครับจะสวยงามมากนะครับ ส่วนนี้ก็ ซุ้มนะครับก็ จะมีเป็นซุ้มพญานาคนะครับแล้วก็ไก่ สองตัวนะครับเป็นไก่แจ้นะครับ ไม่แน่ใจว่าชัดหรือเปล่า นี่นะครับเป็นไก่แจ้ สวยงามครับ แกะบล็อกแล้วก็ปั๊มเหรียญออกมาได้คมมากนะครับ คมมาก หน้าหลวงพ่อนะครับในเหรียญนี้จะคล้ายๆกับ เหรียญชนะจนนะครับ บล็อก2นะครับ แล้วก็บล็อกไก่คู่จะคล้ายๆนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ ก็เช่นเคยครับเป็นยันพุทธซ้อนนะครับ เป็นยันพุทธซ้อนด้านข้าง ก็เป็นเขียนว่าอรหังนะครับด้านบน นะครับ ด้านบนนี่อรหังนะครับ ด้านข้างฝั่งขวามือของผมนี่ก็เป็น มะอาอุนะครับ หมายเลข82นะครับต่อโค้ดรวยนะครับ กลางยันเลยนะครับ อันนี้ถ้าผมอ่านไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นอิสวาสุนะครับ เป็นอิสวาสุนะครับเป็นหัวใจ นะครับ ก็อิสวาสุก็อิติปิโสนั่นแหละครับแล้วก็ สวาก็สวาขาโตครับ สุก็สุปฏิปันโนครับนี่นะครับ เป็นยันนะครับที่ลายรอบนะครับ ดีนะครับเกือบครบเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นยัน signature ของหลวงพ่อนะครับ ยันพุทธซ้อนนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ2เหรียญสำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ ก็จะพยายามนะครับมาอัปเดตเหรียญนะครับ ปีลึกๆหรือเหรียญใหม่ๆนะครับ ถ้าเป็นเหรียญใหม่ๆอย่างนี้ ผมไม่ค่อยสะสมเท่าไหร่ครับ ส่วนมากเหรียญที่ผมมีเนี่ยจะเป็นเหรียญที่ ทันหลวงพ่อนะครับ ก็จะเป็น เนื้อล่างๆหน่อยอย่างนี้ครับในการสะสม เพราะว่า1สะสมง่ายนะครับ2ก็คือ เราสามารถที่จะจับต้องได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ในคลิปถัดไปนะครับ จะเป็นเหรียญอะไรนะครับ ยังไงก็ฝาก ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตามในช่อง กัญจน์ และกันต์ ชาแนลนะครับ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาด ในคลิปถัดไปนะครับ รอบหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะ เอาพระเนื้อผงมาให้ดูนะครับ เป็นพระ เนื้อผงของหลวงพ่อรวยนะครับ จะเอามาให้ชมกันในคลิปหน้านะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ